chonthong Channel
อีกสักคนหนึ่งอีกสักคนหนึ่ง
นะคะ คนที่เอารางวัลที่สองของระดับประถมศึกษาตอนต้นนะคะน้องกมลทัศน์กมลทัศน์โสภานะคะ
ใครคะ โสภา
อยู่ไหมคะ
ไหนนะ
เข้าไม่ทันผลประถมศึกษาตอนต้นพลอยนัชชา รู้สึกได้รางวัลด้วยพลอยนัชชานะคะ
อ่า
มาแล้วอุ้ยห้องนอนฟุ้งฟิง
โอ้มากับโพันี่สวัสดีค่ะ
น่าร ก สวัสดีค่ะ เปิดเสียงหรือยังคะ เปิดเปิดเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ่าน่ารักมากเดี๋ยวแนะนำตัวให้พี่พี่รู้จักหน่อยนะคะ
อ่ามาแล้ว
หนูชื่อเด็กหญิงกมลทัศน์โสภาค่ะ อยู่ปสามค่ะ
ชื่อเล่น อืมชื่อ
มสาม
ปสาม
ชื่อ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ช้อนทองค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อช้อนทองค่ะ
ช้อนทองโอ้โห
คน โอ้ย
น่ารักจังเลย น้องน้องช้อนทองนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าเคยเคยสอบตอนอนุบาลไหมคะ
หนูเคยสอบตอนปหนึ่งค่ะ
อืม แล้วก็ปสองไม่ได้สอบ
ได้เกียรติ ค่ะปสอบหนูปสองหนูไม่ได้สอบค่ะ
ใช่
เพราะว่าติดโควิดค่ะ
อืม
โรงเรียนปิดค่ะ
นี่ นี่ถ้าไม่ติดก็คงจะได้สอบละเนาะ
ค่ะ เหมือนกันเลย อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราได้มาสอบในรูปแบบออนไลน์ที่เปลี่ยนไปตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
อืม แล้วก็วันนี้ได้รางวัลที่สองรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ
เตรียมตัวนานไหม
อืม
ที่ได้สอบนี้ค่ะ
คะ
อ่านหนังสือเองหรือว่ามีใครติวให้ไหมคะ
หนูอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็อัดอัดคลิปตัวเองอ่านหนังสือไว้ ไว้เปิดดูค่ะ ตอนก่อนเข้านอนแล้วมันก็จะช่วยให้จำได้ดีขึ้นค่ะ
โอ้โห มีเทคนิคด้วยนะคะ อ่านแล้วอัดเสียงตัวเองนะคะ อืม สุดยอดเลย น่ารักมากๆค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อื มยินดีด้วยนะคะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ส่งกำลังใจให้ ไว้เจอกันนะคะซีซั่นสองกับสามนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่มีคนส่งหัวใจด้วยให้น้องนภาพัฒน์นะคะ เป็นเพื่อนกันเนาะ โอเค น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวอยู่ฟังระดับพี่ๆต่อนะคะ